สวัสดีครับบ่าวแพร Channel นะครับ คลิปนี้นะครับผมก็พาเพื่อนๆมาอัปเดตมอเตอร์เวย์บางปะอินโคราชอีกแล้วนะครับ จังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ วันนี้วันบันทึกคลิปก็จะเป็นวันที่ห้านะครับ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ก็มาชมความคืบหน้ากันนะครับ ว่างานก่อสร้างมอเตอร์เวย์ไปถึงไหนแล้วนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามช่องนะครับ กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งนะครับ เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่บนถนนพหลโยธินนะครับ มุ่งหน้าสู่จังหวัดสระบุรีครับ ตรงด้านหน้าเราก็จะเป็นงานก่อสร้างนะครับ ยูเทิร์นกลับรถนะครับ ช่วงอำเภอบางปะอินนะครับ ตรงนี้นะ ก่อนถึง มอเตอร์เวย์บางปะอินโคราชนิดเดียวครับ ตรงนี้ก็เป็นงานก่อสร้างนะครับ จากถนนพหลโยธินไปสายเอเชียครับ เส้นนี้นะครับ ด้านหน้าเราก็จะเป็นงานก่อสร้างแล้วนะครับ ท่านผู้ชมลองสังเกตด้านซ้ายมือนะครับ เนี่ยเลยปั๊มปตทนะครับ เลยปั๊มปตทไปนิดนึงนะครับเดี๋ยวก็จะเจอแล้วนะครับ นี่ครับ ตรงสะพานลอยข้างหน้านะครับ ด้านซ้ายมือครับ งานก่อสร้างมอเตอร์เวย์บางปะอินโคราชนะครับ ขึ้นต่อหม้อนะครับตอนนี้ขึ้นต่อหม้อเยอะแล้วนะครับ งานคืบหน้าไปเยอะนะครับ ด้านซ้ายมือเรานะครับ นี่ครับ แล้วก็ข้างหน้าอีกจุดหนึ่งนะครับตรงที่มีเครนข้างหน้านะครับ นะครับ แล้วก็มานับกับช่วงต่อหม้อตรงกลางถนนนะครับนี่ครับ ตอนนี้ก็คืบหน้าไปเยอะแล้วนะครับ ด้านซ้ายมือนะครับ โอเคนะครับตรงนี้ก็จะเป็นสุดเขตก่อสร้างแล้วนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ วันนี้อัปเดตก็เป็นวันที่ห้ามีนาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับ ก็พามาชมเท่านี้นะครับอย่าลืมนะครับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดติดตามช่องกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ ส่วนคลิปนี้ต้องจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ